สวัสดีเจ้าเพื่อนๆทุกคนเจ้า วันนี้เรามาเก็บมะขามมะขามส้ม แต่ก็บ่ถึงกับส้มนักนะเจ้ามะขามเปรี้ยว เปรี้ยวอมหวาน มันจะเป็นแบบว่า มัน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 ขออันนี้ขอห้องว่ามะขามเมียง <laughs> มันจะฟักน้อยเจ้าฟักจะใบใหญ่ รสชาติมันก็จะออก
อร่อยเปรี้ยวๆหวานๆ
ออก เปรี้ยว เปรี้ยวอมหวานเนาะ มัน
ชิมแล้วสองฝัก
มันมันก็บ่ถึงกับเปรี้ยวจี๊ดนะเจ้า เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเก็บมะขามเนี่ยเราจะเอาไป มะขามกวนน้ำอ้อยเคยได้ยินกันก็เจ้า เขาต่างคนเหนือเปิ้นคนเฒ่าคนแก่สมัยโบราณเปิ้นจะเก็บมะขามแบบเนี้ย แล้วเปิ้นจะเอาไปกวนใส่น้ำอ้อย แล้วก็เอาเก็บไว้กินได้เมิน กินได้เมินขนาดเลยเจ้า
ป้าขึ้นมาสองเตี้ยขึ้นมาตามกันหมดแล้ว
ก็จะ เอามาเอามาบายอ่ะเป็นห้องเอามาแยกข้าวบายกินหรือว่ากิน เวลาไปให้ไปสวนเปิ้นก็จะเอาใส่กระปุกเอาไปกินตัวหรือว่าห่อใบตองแห้งเนี่ยจะเอาไปกิน เดี๋ยวเราไปไปบ้านเราไปดูวิธีการทำมะขามกวนน้ำอ้อยนะเจ้า แต่ว่าก่อนจะไปเดี๋ยวเราจะเอา เราเจอมิ้มอยู่หนึ่งหังเจ้า เดี๋ยวเราจะเอามิ้มไปตัว ไผ่ไผ่จะอาสาเอาเนี่ยมิ้มเนี่ย
ไปรอต้นทางนะ
ฮะ
ไปรอต้นทางไอ้ปลายทาง
<laughs> มาหัวมันขี้สวกก็มิ้มหน้านี่อ่ะแต่เขาว่า
วิ่งสี่คูณร้อย
มิ้มหน้านี่มันมันมันแบบขี้สวกนะ เดี๋ยวเราจะลอง ลองไปเอาดูว่าเราจะเอาได้ก่อนนะเจ้าเดี๋ยวรอดูกันนะเจ้าไปเอามิ้มก่อนก่อนกลับบ้าน ไปทำมะขามหวานไปทำมะขามกวนน้ำอ้อย <laughs> เดี๋ยวเขาจะไปเอามิ้มแล้วนะ ปกติอ่ะจะเป็นป้อป้อเพิ่นจะเป็นคนเอาฮื้อเจ้าวันนี้ป้อไม่ได้มา <laughs> จัดการกันเองเดี๋ยวถ้าพอแล้วเจ้าว่ามันจะสำเร็จก่อนเอาจะ มามายิงแม่ยิงมาเอามิ้มต้องใส่ยังดีนะมีหมวกตะข่ายอยู่ที่สวนนี่นะ แม่ยิงเวลาแม่ยิงมาเอามิ้มก็จะ กลัวน้อยหนึ่งกว่ามันเดียดหน้า เดี๋ยวมันจะมางาม เดี๋ยวถ้าพอเจ้าเอาได้บ่ได้เอ้า
เดี๋ยวก็จะรู้ว่าหมูหรือจ่านะจ๊ะ ดูซิหน้างามๆของใคร ดูหน้าจอตั๋วนั่น
อ๋อ นี่มันติดอันซ้ำ
ติดหน้าจอโทรศัพท์ เอากูแล้ว
เอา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 
เดือดสิ
นี่อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
เอ้ยเอากูแล้ว
อ๋อ เร็ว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  แล้วพอไปอีกแล้ว ก็หูหืม
อุ้ยเล่นหูกูไปแล้วหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวยักษ์ใส่ยักษ์ใส่
ไงวะ
อย่ามองอย่ามอง
มองเขียว
ตากล้องตากล้องโดนไปแล้วหนึ่งตัว
กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
ตากล้องโดน เจ็บก็ตากล้อง
โดนใบหูกูซะแล้ว
ลองข้ามตากล้องเลย
นี่ติดผมบ้างไหม
ไม่มีไม่มีละ
เรียบร้อยเลยใบหู
ไม่สำเร็จ เอา เป็นเจ้าเอาเอาบะสำเร็จนะเจ้าสงสัยจะต้องฮือป้อมาเอา แม่ จะต้องฮือป้อมาเอาแล้วแหละ มันมาแล้ว โอ้ มันแบบใจมืออาชีพอ่ะ อันนี้คือมือสมัครเล่น อันนี้คือมือสมัครเล่นเจ้า ฮะ
อ่ะลองมาอีกรอบ เตรียมวิ่งอีกแล้วครับท่าน มันหล่นเตี้ยมันไม่หล่นเตี้ย คนงามก็วิ่งไปทางไหนแล้ว
มันไม่ตาม
ตกอ่ะ
ตกเตี้ย
ต้นเตี้ย ต้นใหญ่แต่ จะได้กินไหมเนี่ย มันได้กินแล้วก็วันนี้
ไม่อยากกินแล้วกินด้วยความเจ็บปวด นางแค้น นางจะเอาให้ได้
โอ้ไปก้นมัน พ่อนะ
เอา
สำเร็จ เอามาเอาต่องนี่มาห่ออย่างเงี้ย
เอาใส่ใส่อย่าง
ใส่
เพิ่มกี่เอาใส่อย่างเขาที่เขา อืม ใส่อย่าง
โอเค ได้แล้วได้นาบแล้ว <laughs> ไอ้กว่าจะได้วิ่งถึงหลายรอบ <laughs> แต่แต่น้ำหวานมันแบบได้นะมันขำกิ่งไม่อยู่อ่ะได้แค่นี้ก็ดีแล้วเนาะ ไปเอาไปนาบเอาไปนาบ